คำเตือน โปรดระวังสินค้าเลียนแบบหรือสินค้าก๊อปปี้ที่อาจวางขายในราคาถูกตามท้องตลาดทั่วไป สำหรับคุณภาพสินค้าที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นสินค้าจากทางร้าน พี พี Apple Shop เท่านั้น จึงเรียนมาเพื่อทราบ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ พี พี Apple Shop สำหรับวันนี้เราจะมาพบกับอุปกรณ์สำหรับขา Extreme โดยเฉพาะ นั่นก็คือ Action Camcorder มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน สองจุดศูนย์ นิ้ว สามารถบันทึกภาพนิ่งและภาพวิดีโอได้ในระดับ HD เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มี Image Sensor ขนาด หนึ่งจุดสาม ล้านเมกะพิกเซล มาพร้อมกับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีน้ำหนักเพียงแค่ สี่สิบหก กรัมเท่านั้น ภายในแพ็กเกจจะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Waterproof Case Shield Car Charger Stand Holder สามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Sport Shooting Driving Shooting และ Light Shooting ได้ทั้งหมด เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาดูรีวิวในส่วนของแพ็กเกจภายนอกกันก่อนครับ บริเวณโดยรอบของแพ็กเกจ Action Camcorder จะบอกถึงคุณสมบัติกล้องและรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็น Waterproof Case Shield Car Holder และอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เราจะได้รับ ด้านหลังจะบอกถึงคุณสมบัติตัวแบตเตอรี่และกล้อง พร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ด้านข้างจะบอกถึงคุณสมบัติการใช้งานของโหมดต่างๆของตัวกล้อง ไม่ว่าจะเป็น Sport Shooting Ride Shooting หรือสามารถตั้งเป็น Car Mount สามารถบันทึกภาพในรถยนต์ได้อีกด้วย สำหรับ Action Camcorder ของแท้จะต้องติดตาสติกเกอร์โลโก้ของแท้จากทางร้าน พี พี Apple Shop พร้อมวอยรับประกันจากทางร้าน มั่นใจได้ว่าสินค้าเป็นของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะทำการ unbox แกะกล่องรีวิวให้ได้ดูกันครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะได้รับนั่นก็คือ Action Camcorder ที่มาพร้อมกับหน้าจอ สองจุดศูนย์ นิ้ว ติดตั้งพร้อมกับ Waterproof Case ไว้ภายใน อุปกรณ์เสริมต่างๆของ Action Camcorder จะถูกเก็บอยู่ในกล่อง Double Box ด้านในอีกชั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องมีนั่นก็คือใบวารันตีสินค้าจากทางร้าน พี พี Apple Shop เป็นรายละเอียดการรับประกันต่างๆ คู่มือการใช้งานกล้องและรายละเอียดต่างๆแบบละเอียด หนึ่งในอุปกรณ์เสริมที่เราจะได้รับนั่นก็คือ Car Charger สายชาร์จสำหรับชาร์จกล้องภายในรถ ขาตั้ง Stand Mount สำหรับติดตั้งกล้องเพื่อบันทึกภาพในรถยนต์ อุปกรณ์เสริมชิ้นต่อไปเป็นสายรัดหมวก สามารถใช้งานร่วมกับ Helmet Mount เพื่อติดตั้งกล้องเข้ากับหมวกกันน็อกต่างๆ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปเป็น shield สามารถใช้งานร่วมกับ Stand Holder เปลี่ยนอุปกรณ์เป็นโหมดบันทึกภาพในรถยนต์ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่เราจะได้รับนั่นก็คือ Hand Mount สามารถใช้งานกล้องให้เป็นโหมด Live Shooting ได้ และสาย Micro ยู เอส บี หนึ่งชิ้นสำหรับชาร์จไฟเข้าตัวอุปกรณ์ และนี่ก็คืออุปกรณ์เสริมทั้งหมดที่ทุกท่านจะได้รับเมื่อสั่งซื้อ Action Camcorder จากทางร้าน พี พี Apple Shop ซึ่งเป็นสินค้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่นำเข้าจากโรงงานโดยตรง เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวถึงตัวรายละเอียดของกล้อง Action Camcorder กันครับ สำหรับอุปกรณ์ Action Camcorder การใช้งานหลักๆเราจะใช้งานร่วมกับ Waterproof Case ซึ่งเป็นเคสกันน้ำที่แถมมาภายในแพ็กเกจ โดยตัว Waterproof Case สามารถกันน้ำได้ พร้อมกับดำน้ำลึกได้ในระดับ สิบ เมตร โดยเราสามารถควบคุมการใช้งานได้จากทางด้านบน ไม่ว่าจะเป็นการปิดเปิดเครื่องและการถ่ายภาพ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะทำการ Unbox Waterproof Case เพื่อดูรายละเอียดของตัวกล้องด้านในกันครับ บริเวณขอบทั้งสี่ด้านจะถูกติดตั้งยางเพื่อซีลกันน้ำ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดของ Action Camcorder ตัวนี้กันก่อนครับ โดยเราจะทำการเปรียบเทียบกับ iPhone ห้า เอส ให้ได้ดูกันครับ สำหรับกล้องที่ถูกติดตั้งทางด้านหน้าจะมีขนาดเลนส์อยู่ที่ เก้าจุดสาม มิลลิเมตร พร้อมกับระบบ auto focus และระบบการปรับแสงอัตโนมัติ บริเวณด้านบนจะถูกติดตั้งปุ่มการใช้งานพร้อมกับไมโครโฟนไว้ ซ้ายมือสุดจะเป็นปุ่ม power สำหรับปิดเปิดตัวอุปกรณ์ ขวามือจะเป็นปุ่มการควบคุมการถ่ายภาพ ทั้งสองปุ่มสามารถควบคุมการใช้งานผ่าน waterproof case ได้ บริเวณด้านล่างของตัวอุปกรณ์จะถูกติดตั้งพอร์ต เอส ดี card และ ยู เอส บี Charger สำหรับชาร์จไฟเข้าตัวอุปกรณ์ บริเวณด้านข้างของตัวกล้องจะถูกติดตั้งปุ่ม Switch Mode สำหรับปรับเปลี่ยนโหมดการถ่ายภาพและโหมดการดูภาพ บริเวณด้านหลังของตัวกล้องจะถูกติดตั้งจอ แอล ซี ดี ขนาด สอง นิ้ว เป็นแบบทัชสกรีน สามารถควบคุมการใช้งานตัวกล้องได้จากหน้าจอ พร้อมกับเล่นวิดีโอได้จากทางหน้าจอ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบการใช้งานอุปกรณ์เสริมพร้อมกับตัวกล้องให้ได้ดูกันครับ เริ่มต้นโดยโหมด Driving Shooting ต่อไปเป็นการสาธิตอุปกรณ์เสริมสำหรับโหมด Sport Shooting สำหรับติดตั้งไว้บนหมวกกันน็อกสำหรับขา Extreme ทั้งหลาย สำหรับโหมดนี้จะต้องใช้คู่กับเคสกันน้ำนะครับ ก็คือ waterproof Case ของเรานั่นเอง สำหรับการติดตั้งกล้องลงไปใน waterproof Case หรือว่าเคสกันน้ำของเรานั้น จุดสำคัญที่เราจะต้องตรวจสอบทุกครั้งนั่นก็คือบริเวณขอบยางทั้งสี่ด้าน จะต้องไม่มีผงฝุ่นติดอยู่ และทำการปิดล็อกให้แน่นหนาเรียบร้อย เราสามารถควบคุมการใช้งานตัวกล้องได้จากปุ่มบนตัวเครื่องของเคส โดยกดปุ่มทางซ้ายมือเพื่อเปิดตัวเครื่อง จากนั้นเราก็นำไปติดตั้งบนอุปกรณ์เสริมตามความต้องการโหมดการใช้งานต่างๆได้เลยครับ ซึ่งเราไม่ต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์เสริมต่างๆเพิ่มเหมือนกับรุ่นอื่นๆ เพราะ Action Camcorder ตัวนี้ได้แถมอุปกรณ์มาในเซ็ตเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานจริงของ Action Camcorder ในโหมด waterproof หรือทดสอบระบบกันน้ำของเคสกันน้ำตัวนี้กันครับ ก่อนอื่นให้เราตรวจสอบสภาพตัวกล้องให้เรียบร้อย จากนั้นตัว waterproof Case ให้เราตรวจสอบสภาพซีลยางทั้งสี่ด้าน ว่าไม่มีผงไม่มีฝุ่นเกาะอยู่ ปิดผนึกจากนั้นตรวจสอบฝาทั้งสี่ด้าน เรียบร้อยแล้วกดปุ่มคลิปล็อกให้เรียบร้อย ด้วยคุณสมบัติของตัวกล้องสามารถลงน้ำลึกได้ในระดับ สิบ เมตร แต่โดยพื้นที่ของเรามีจำกัดนะครับ เราจึงทดสอบในแก้วให้ได้ดูกันครับ เอาละครับ และนี่ก็คือสินค้าแท้จากทางร้าน พี พี Apple Shop นะครับ สามารถกันน้ำได้จริงนะครับ ดูกันใกล้ๆเลยครับ เรามาดูกันครับว่ามีน้ำเข้าไปในตัวกล้องหรือเปล่า กล้องยังทำงานได้เป็นปกตินะครับ ภายในไม่มีน้ำขังอยู่ เปลี่ยนมุมกันดูบ้างครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีน้ำซึมเข้าไปในตัวกล้องหรือเปล่า และกล้องสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก่อนเราที่จะเปิดตัวเคสออกให้เราเช็ดตัวเคสให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม อย่าให้มีน้ำหลงเหลืออยู่ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีน้ำซึมเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ และกล้องยังสามารถใช้งานได้อยู่เป็นปกติ และที่สำคัญเราทดสอบแล้วในระยะ สิบ เมตร สามารถกันน้ำได้จริงครับ เอาละครับ สำหรับใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์บันทึกการเดินทาง หรือกล้องติดหมวกและจักรยานสำหรับขา extreme ทั้งหลาย ก็ไม่ควรมองข้าม Action Camcorder ที่มีโหมดการใช้งานต่างๆ พร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ครบ แบบไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่ม และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าแท้ จากทางร้าน พี พี Apple Shop สามารถดูรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี พี แอปเปิลช็อป ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ